ปูแป้นตัวเมีย ปูแป้นดองค่ะทุกคน
คำนี้ทั้งกุ้งทั้งถั่วแบบเน้นๆเลยนะคะ ตำมะม่วงค่ะ โปะหน้าด้วยปูแป้นดอง มาทำตำหรือว่ายำมะม่วงทานกันนะคะวันนี้ ได้กุ้งแห้งมาสองยี่ห้อ จะตำใส่ถั่วตัดเลยนะคะ
ได้มะม่วงมาจากตลาดสองลูกค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าชื่อมะม่วงอะไรค่ะ แต่เขาก็เปรี้ยวนะคะ เกือบจะใกล้เคียงน้ำดอกไม้เลยค่ะ
เปรี้ยว เอ๊ะ
หรือว่าเขาเป็นมะม่วงน้ำดอกไม้คะ แต่ไม่น่าจะใช่เนาะ ถ้าน้ำดอกไม้ตรงเอ๊ก้นเขาอาจจะเป็นแหลมๆ
น่าจะใส่ปูดองด้วยนะคะวันนี้เป็นปูแป้นค่ะ ปูแป้นดอง ทำชิ้นใหญ่ๆเหมือนที่ <laughs> ที่ตลาดเขาทำ
ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเมนูตำหรือยำนะคะทุกคน มันก็เหมือนกันเนาะ ได้กุ้งแห้งแล้วก็มะม่วงมาจากตลาดค่ะ ถั่วตัดก็เช่นกัน แนนใส่แค่ครึ่งเดียวนะคะ
พริกแค่สองเม็ด
ถั่วตัด
หนึ่งลูกค่ะ
มะม่วงเนี่ยตอนแรกก็ <laughs> ลังเลค่ะว่าจะเอ๊ะจะใส่หมดไหม
ชูรสด้วย
ในที่สุดก็เอาไปทั้งลูกเลยค่ะถ้าเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้เนาะพริกนะคะใครชอบกระเทียมก็ใส่กระเทียมลงไป
หนึ่งหนึ่งกระบวน อืม โคเลใส่
โขลกใส่กระถั่วตัด เอาพอหยาบๆนะคะทุกคนไม่ถึงกับว่าละเอียดมากค่ะ
เดินออกมาคนใส่ไอ้นี่ดีกว่า
แล้วปรุงรสด้วยน้ำปลาปลาร้าแล้วก็เจ๊ชูนะคะทุกคน เอาตามชอบว่างั้น ถ้ามีหอมผักชีใส่ก็คงจะเป็นยำ
แอน
อันนี้ก็น่าจะเป็นตำละค่ะรสชาติได้ที่ก็ใส่กุ้งแห้งตามลงไปเลยค่ะ จะใส่ถั่วหรือว่าหอมแดงก็ได้นะ แต่แนนไม่แนนไม่ชอบใส่ แนนเติมพริกป่นเพิ่มด้วยนะคะ สองเม็ด เผ็ดไม่พอค่ะ ลืม ลืมฉีกปูแป้นใส่เข้าไปค่ะทุกคน ก็เลยได้มาโปะหน้าแบบนี้เดี๋ยวค่อยฉีกทาน
นี่ค่ะหน้าตาไม่รู้ว่าชื่อมะม่วงอะไรค่ะแนนก็ไม่ได้ถาม
ปูแป้นเนี่ยแนนซื้อแบบดองมานะคะ แล้วแนนก็เอามาต้มค่ะให้สุกก่อน
ปูแป้นตัวเมียปูแป้นดองค่ะทุกคน
รสชาติเขาจะออกหวานเค็มนะคะ
ใส่ไข่แบบนี้
เขาดองไอ้น้ำปลาหวานมาเนาะน้ำปลาที่ต้มใส่น้ำตาลนะ
เคี้ยวเคี้ยวแล้วก็นี่
เห็นมะม่วงจานใหญ่ๆแบบนี้ที่ตอนแรกมีลังเลว่าจะใส่หมดไหม
ค่ะ
สุดท้ายท้ายสุดก็คือเกลี้ยงค่ะ ทานคู่กับถั่วอบด้วยค่ะ ตอนแรกไม่โรยหน้านะคะ เกรงว่าจะทานไม่หมดแล้วถั่วจะเหนียวที่ไหนได้ค่ะ
ไม่กรอบ
ไม่เหลือ หน้านี้เดินเข้าไปในตลาดเห็นมะม่วงเขียวๆออกเยอะเลยนะคะทุกคน
เอาถั่วลงไป
ใครที่ต้องการยาระบายก็เมนูนี้เลยค่ะ ยำหรือว่าตำมะม่วง